ก็ดีบ้า
มัน ก็แค่ความฝัน โอ้ เอาแล้วโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Dream นั่นเองนะคะ ความฝันนั่นเองอ่ารู้สึกเกมนี้จะเป็นเกมที่สร้างโดยคนไทยนะคะน่าจะสร้างโดยคนไทยไม่น่าใช่เกมแปลนะ โอเคก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็ประมาณว่า เราเป็นสาวน้อยนางหนึ่งผมสีดำแล้วก็ทัดดอกไม้ที่ข้างหูนะคะ ใช่ป่าวะดอกไม้เนาะโอเคนะคะ แล้วก็ตาสีแดงด้วย แล้วก็อยู่ตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นในห้องนะคะ อุ้ย ฉันชอบขนมเค้ก สะดุ้งตื่นในห้องนะ แล้วก็ เหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เธอน่าจะฝันร้ายอะไร หรือไม่ก็นี่อาจจะเป็นความฝันอยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ชึบ สำรวจตรงทางเดินดิ ไม่มีอะไร มีทางไปอยู่สี่ทางนะคะ ก็มีซ้ายบน ขวาบน แล้วก็ขวาล่าง โอเคไปนี่ก่อนแล้วกัน โอ้ อ้าว ยังไม่นอนอีกเหรอ ยังไม่นอนค่ะ หืม ฝันร้ายเหรอ ใช่ค่ะ พี่เพิ่งเลิกงานอ่ะ โห พี่สาวเลิกงานแล้วแสดงว่าโตกว่าเราเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย พี่ซื้อเค้กมาด้วย จะกินไหม กินกินกิน ไปล้างหน้าล้างตาก่อนไป ค่ะ ล้างหน้าล้างตาเหรอ พี่ค่ะสวัสดีค่ะ พี่สาวจุดจุด <laughs> อ้าวแล้วแต่เกมนี้วิ่งไม่ได้เนี่ย ต้องค่อยๆเดินนะคะ ประตูถ้าจะล็อก วิ่งไม่ได้แฮะ ทีวีเปิด พี่คะเปิดทีวี พี่คะหนูขอเอาเทียนไป ไม่ได้เลย กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะคะ ปึ๊บปึ๊บกดพยายามกดแล้วนะคะ ไม่มีวิ่งนะคะ นี่ไปไหนอะ ไปล็อก พี่คะหนูไม่รู้อะค่ะว่า เอ้ย ข้างหลังนี่ปะ ที่ล้างหน้าอยู่นี่ก็ได้ เออ อ๋อ ใช่ว่ะ อุ๊ยอุ๊ย อะไรอ่ะ หนูล้างหน้าล้างตา ล้างหน้าล้างตาในอ่างอาบน้ำไม่ได้ เอ้ย เออเออหนูหนูฝันร้ายอ่ะ เสียงโทรศัพท์ ในหนังสือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ใครโทรมา เราต้องไปรับโทรศัพท์ใช่ไหม โทรศัพท์อยู่ไหนอะ อ้าวไปห้องนี้ไม่ได้ อุ๊ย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  ห้องนี้เหรอ โทรศัพท์อยู่ไหนคะคุณโทรศัพท์ นี่ไม่ใช่โทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ อ้าว อ๋อนี่ไงโทรศัพท์ อ๋อเราเดินอ้อมไม่ได้เหรอเนี่ย อ้าวแล้วทำไมห้องเมื่อกี้ตอนแรกเข้าไม่ได้อะ เหมือนบังคับให้เราไปทางทางเดินเนาะ อะไรมาจุดๆๆบทไม่มาจ้า แก เป็น ของ ฉัน What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเอา พี่เราเป็นพลังงานมะเนี่ย นี่เสียงทีวีปะ เออ หนูไม่อยากรู้จักเตียงแต่ว่า มี มีเสียงทีวีอะ ทีวีเจ้าปัญหา ไม่ใช่ว่าพี่เราตายไปแล้วนะ ทีวีอยู่ห้องไหนนะ ห้องนี้ไม่ได้เยอะเหรอ เออเดินลงบ้างไหมอะไรไม่เคยเดินลงเลยอ้าว ทำไมเราต้องเดินอ้อมห้องนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย อ้าวไหนอ่ะ ก็ทีวีก็ปิดเรียบร้อยดีนี่นา เอาแล้ว ทีวีห้องไหนคะเนี่ย ไปแล้วหนูไม่อยู่แล้วห้องบ้านหลังเนี้ย เอา ไปดีกว่ากลับ เฮ้ย เดี๋ยวทีวีเมื่อกี้ฉันเห็นนะ ตกใจ โอ้ยตกใจได้เหมือนกันนะเนี่ยเกมแบบนี้นะคะให้ตายเถอะซาร่า อ่า มีอะไรบางอย่างอยู่ในตู้เสื้อผ้าของแม่ บ้าเอ้ยไม่ไปไม่ในตู้เสื้อผ้ามันน่ากลัวเกินไปกว่าที่เธอจะไปนะจ๊ะ ว่าแต่ตัวเราชื่ออะไรอะ ตู้เสื้อผ้าของแม่น่าจะห้องข้างล่างนะ เทียนดับเหรอ <laughs> น่าจะห้องนี้ ตู้เสื้อผ้าของแม่ แม่ไม่อยู่บ้านด้วยแล้วพี่สาวเรา ส่องกระจก เราพยายาม อุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ก็ไม่มีจำสแกร์อื่นละมีแต่จำหน้าม่วงเนี่ยผีอาเบะแน่นอนเลยนะคะ เสียงอะไรเนี่ยแล้วเราตื่นมาทำไม จะฝันร้ายซ้ำซ้อนไปไหน ฉันไม่มีพี่สาว เดี๋ยว เป็นลูกคนเดียวเหรอ อ้าว ยังไม่นอนอีกเหรอ ฝันร้ายเหรอ พี่เพิ่งเลิกงานน่ะ ฉันเป็นใครเหรอ ทำไมถามแบบนั้นล่ะ ฉันก็คือพี่สาวของเธอไง เฮ้ย เดี๋ยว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 หนูไม่อยากรับโทรศัพท์เลย เอาแล้ว แก เป็น ของ ฉัน ทีวีอีกอ่ะปิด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 อ่ะ ปิดไม่ได้ หนูไปแล้วค่ะลาก่อนบ้านแสนโหดร้าย เฮ้ยเอา ไปได้เหรอวะ อันนี้ประตูออกจากบ้านนะเนี่ย หยิบมีด ไม่มี ประตูมันเปิดอยู่ หนูไม่ไปไม่ได้ ไอ้ไอ้ไอ้ ก็อุตส่าห์สะดุ้งอีกแล้วเสียงอะไรอ่ะเอาเสียงฟ้าร้อง โอ้ยหนูฝันร้ายเพราะเสียงฟ้าร้องนี่เองไม่มีอะไรเลยซัมตรงซัมติงไม่มี ตามเธอไป ตามเธอไปเหรอ โอนี่ซัง เอ้ย โอเน่ซัง โอนี่มันผู้ชายนี่โอเน่ผู้หญิงโอเน่ซัง โอเน่ซัง เย้ยอะ ฝันซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนมากอ่ะ นี่มันฝันซ้ำฝันซ้อนฝันซ่อนเงื่อนแน่นอนนะคะ โอ้ my god เกมนี้จะจบยังไงเนี่ย ฆ่าเธอซะ เฮ้ยไม่ดีมั้ง เธอแค่ทำให้เราฝันร้ายอ่ะเราจะฆ่าเธอจริงๆนี่ ฉันจะฆ่าเธอ ฉันขอแวะฉี่แป๊บหนึ่ง ห้องน้ำฉันล็อก แม่ค่ะห้องน้ำมันล็อกอะแล้วถ้าหนูปวดฉี่จะทำยังไงล่ะ มีดแล้วกันนะน่าจะใช้มีดนะคะอ้าวเอาได้แล้วว่ะ มีดจริงเหรอ ใช้มีดแล้วนะไปฆ่าเธอนี่เดี๋ยวไปฆ่าโดนแม่ทำไงอะ เฮ้ยคิดว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ อาจจะเป็นพี่เราจริงๆก็ได้นะ แล้วเราก็ฝันร้ายไง เราก็เลยไม่เอาอ่ะเราฆ่าจริงเหรอ เราจะแค่ฝันร้ายไปเอง จิตตกไปเอง เอาวะ โอ้โห เสียงแทง โอ้โห ขนลุกเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เอาหัวเราะอีก โอ้ย อืม เอาเข้าไป เอ้ย สีมันแปลกๆไปแล้วค่ะ เช้าแล้วอ่ะ ตื่นแล้ว โอไฮโอโกไซมัส ไหนดูไปเลยบันทึกดิ มันก็แค่ความฝัน จริงเปล่า ไม่ใช่ เออ เออ โอเค โอ้ยขนลุกอ่ะ เออทำถือว่าทำได้ดีนะคะ เพราะว่าบางจังหวะคิดรู้สึกขนลุกจริงๆเลยนะ แบบ มัน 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 เออ ก็เป็นเหมือนเราอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ไม่มีพี่สาว แต่เราฝันว่าเรามีพี่สาว แล้วเราก็อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ แล้วก็มีแวบๆแวบๆสุดท้ายเราก็ทนไม่ไหวที่ยายนี่มันหลอกหลอกเราในฝันนะคะ เราก็เลยเอามีดไปแทงแม่ง แทงแม่เสร็จแล้วตื่นจากฝัน เปิดประตูไปปรากฏว่า เธอชะโงกหน้ามามองตรงประตู โอ้โห เออ มันก็ และสรุปสุดท้ายนี่คือเป็นความจริงใช่ไหม คือความฝันมันออกมาใน คือเราฆ่าความฝันแล้วความฝันมันก็เลยออกมาใน ใน ใน ในโลกจริงเหรอ หรือ หรือว่าเรายังไม่ตื่น อันนี้นี่คิดได้สองอย่างเนาะ เพราะว่า Happy Halloween อันนี้ไม่ใช่วันฮาโลวีนนะคะ ก็คิดได้สองอย่างนะว่า เรา เราตื่นจากฝันแล้วปรากฏว่า พี่สาวเราออกมาจากความฝัน กับอีกอย่างก็คือเรายังไม่ตื่นนั่นเองนะคะ โอเค คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ว่าก็โอเคแหละ แต่ถ้าก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ใครมีพวก อาร์ พี จี Maker หรือเกมที่มันแปลภาษาไทย แนะนำอีกก็สามารถแนะนำได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แตง เนี่ย
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。